เอาจริงที่นี่เขาไม่คุยภาษาอังกฤษกันเลยทุกคน เขาก็แนะนำเมนูเนี้ยทุกคน หม้อเชื้อราในกระทะแบคทีเรีย โอ้โห เห็นปะ เรามาสั่ง KFC กินนะ แต่ว่าเขาก้มไปทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทุกคนเรามากินแตงโมจีนกันว่าจะหวานไหม แตงโมไทยปะวะ หมาเยอะมาก หมามีแต่แบบหมาผู้ดีพันธุ์ดีๆอ่ะ
You know it's not the same as it was, as it was, as it was.
โยสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ มอดก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เรากำลังจะบินไปลี่เจียงครับ ลี่เจียงที่ประเทศจีนนะครับ อยู่มณฑลยูนานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเมืองมรดกโลกที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นมรดกโลกนะครับ ตอนปีคศ 1977 ยูเนสโกเขาประกาศให้เป็นมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เห็นขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเวนิสแห่งจีนเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันมีแม่น้ำหรือว่ามีสายน้ำพาดผ่านในเมืองลี่เจียงเยอะเลย แล้วก็ไปแชงกรีล่าด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปไหนบ้างเราไปดูกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเรา เตรียมตัวไปบินกันที่ลี่เจียงกันนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะบินไปที่ลี่เจียงนะครับ ซึ่งปกติแล้วเมื่อก่อนเนี่ยใครจะไปลี่เจียงเนี่ยต้องนั่งเครื่องไปลงที่คุนหมิงนะครับ แล้วก็เครื่องรถไฟความเร็วสูงมาอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือมีบินตรงไปที่ลี่เจียงแล้วก็สะดวกสบายมาก ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ไปถึงนู่น 17:40 น.ก็เท่ากับไทยประมาณ 16 นาฬิกานะครับ เพราะว่าเขาเร็วกว่าเรา 1 ชั่วโมง โอเค ทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปรอดูกันที่ลี่เจียงนะครับว่าจะเป็นยังไง จะเดินทางเข้าเมืองไงต่อ เพราะฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลย เป็นการไปเที่ยวที่แบบว่าไม่ได้วางแผนอะไรมากมายนะครับทุกคน ก็ถือว่าเที่ยวไปด้วยกันแล้วกัน ไปกันครับ เฮ้ยทุกคนครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ลี่เจียงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเวลาที่นี่ 5 โมง ตอนนี้จะ 6 โมงละ แต่ฟ้ายังสว่างอยู่นะ ประมาณ 18 องศาทุกคน อากาศดีมาก ณ เวลานี้นะ แต่ว่าตอนกลางคืนอะเลขอยู่ตัวเดียว แต่ตอนนี้ 18 องศาถือว่า ชิลดี นี่บรรยากาศของสนามบินที่นี่นะครับ ปางั้นเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปในเมืองลี่เจียงกันนะครับ ทีนี้ก็คือ ไปไงอะ ไม่ได้ทำการบ้านมา ไปไงทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปยังไงนะครับ ทุกคนบรรยากาศดีมาก ภูเขาสวยมาก จริงๆ ภูเขาสวยจริง ดูดิ ท้องฟ้าเปิดมาก เย็นแล้วนะ เฮ้ยหนาวเนี่ยหนาว เดี๋ยวเรามีเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ มีพี่ๆที่เขาบอกว่าเขาก็จะไป ลี่เจียงเหมือนเรานะครับ เขาก็จะพาเราไปถาม ไปดูกันว่าเขาจะถามว่าไงบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่บ รถบัสแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ลี่เจียง เมื่อกี้คือปวดหัวมากงงกับการซื้อตั๋วมากทุกคนก็ศึกษาข้อมูลมาดีๆนะ ส่วนมอสจะให้ข้อมูลก็คือว่าเขาไม่พูดภาษาอังกฤษแค่นั้นแหละ ถ้าใครอยากมาง่ายๆก็คือไปแท็กซี่พอ อะไรเงี้ย แต่ถ้าใครอยากมารถบัสเปิดประสบการณ์ก็ดีนะครับ มันก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งคืออ้อคนละ20หยวนก็ตกคนละ100บาท เข้าไปเมืองลี่เจียง โอเคทุกคนเราไปเจอที่ลี่เจียงเลยครับไป ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นห้องนอนของเรานะครับ บอกเลยว่าห้องนอนคืนนี้ดีมาก คืนละถ้าเป็นเงินไทยก็ 1,600 มันตกประมาณ 300 กว่าหยวน แต่จะบอกเลยว่าการเดินทางมาถ้าใครมารถบัสเหมือนมอนะ จะเดินทางลำบากมากเพราะต้องลากกระเป๋าแบบไปใหญ่ๆอย่างเงี้ย ผ่านโอเท้าที่มันเป็นทางแบบหินที่มันขรุขระขรุขระ ก็ต้องเดินแบบเป็นกิโลกิโลอ่ะกิโลกว่าๆนะครับ แต่ถ้าใครมาแท็กซี่จากสนามบินเลยเนี่ยก็สามารถบอกเขาได้เลยว่ามาโรงแรมนี้หรือไม่ก็ให้โรงแรมเหมารถมาได้นะ เห็นเมื่อกี้พี่คนไทยด้วยกันเขาบอกว่าคนละ100กว่าหยวนนิดๆก็ถือว่า ไม่แพงมากแต่ของมอสแค่20หยวน คุ้มกว่า แต่ต้องทนลากกระเป๋ามากพอสมควรนะครับ โรงแรมนี้ดีนะ คือห้องดีเลยนี่มีโซนห้องอันนี้มีโซน อันนี้ก็เป็นโซนนั่งแบบ เรียกว่าไงนั่งดื่มจิบกาแฟตอนเช้า เราจะไปหาอะไรกินกันต่อนะครับ ในย่านโอทาวในย่านเมืองเก่านะครับ ก็ตะกี้เดินผ่านมาบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะไปลองถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เชื่อได้ว่าดีเลยเพราะว่าเดินผ่านมาเมื่อกี้อากาศเย็นสบายพูดถึงอากาศนะครับ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ 14อ่ะมันชิลๆสบายๆ มันไม่ถึงกับหนาวมาก แต่คนอื่นเขาก็ใส่เสื้อกันหนาวกันจัดเต็มมาก แต่มอสว่ามันกำลังสบายๆ บ้านเราไม่ค่อยมีอากาศแบบนี้ก็เลยสัมผัสแบบไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวดีกว่าปางให้เราไปหาอะไรกินแล้วก็ไปเดินเล่นย่านโอทาวเมืองเก่ากัน ไปเดินดูว่าสวยแค่ไหนครับ สวยมากบรรยากาศดี ตอนกลางคืนไฟสวยนะ เทียบกับราคาก็ไม่น่าจะแพง พนักงานน่ารักจริง พนักงานชื่อแคสซี่นะครับทุกคน เขาช่วยเราทุกอย่างเลย เราไม่มี WeChat เราไม่มีจ่ายเงิน Alipay ยากเขาก็ช่วยเรา แล้วก็มีพี่คนไทยช่วยด้วย นี่โรงแรมชื่อนี้ ทุกคนต้องมาพักนะ จริงๆก็แอบเชียร์นะ จริงๆมันมีย่านหนึ่งที่มันเป็นดอกไม้ ตรงนั้นน่าจะสวยเนาะ
นี่คือจุดเริ่มต้นตอนที่ออกจาก
อันนี้จุดเริ่มต้นออกจากโรงแรมมานะครับ เป็นประมาณนี้ สวยวะอากาศดีมากทุกคนดีแบบ เอาจริงประมาณ 12 องศานะ แต่แบบ ชิลอะคนอื่นเขาใส่เสื้อกันหนาวกันเห็นปะมอไม่ใส่เสื้อกันหนาว เพราะว่าอยากสัมผัส งงปะ ทุกคนเราเดินมาเราก็เจอน้อง น้องน่ารักมาก ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล น้องน่ารักมาก ดูสวยจัง จะขับกลับไหมเนี่ย ฮัลโหล มีสร้อยด้วยอ่ะ น้องมีสร้อยด้วย น้องนิ่งจัง นี่ก็ทำอย่างนี้
应该是。
น่ากินมาก เมื่อกี้ได้ขนมมาของตะแกะจีนอ่ะ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร แต่ว่าอร่อยมากเนี่ย ถุงละ10หยวน 50 บาท คือคุยเขาไม่รู้เรื่องนะเมื่อกี้ เขาบอกว่าประเทศอะไร อะไรกัวๆ ก็เลยบอกไทยกัว
泰国。
<laughs> ไทยกัว ก็คือประเทศไทยละมั้ง อารมณ์เหมือนขนมตุบตับเหรอ อร่อย ทุกคนต้องหาซื้อกินนะอันเนี้ย เดินเล่นเพลินๆอากาศหนาวๆ แต่ว่าฟันจะแตกแล้วนะทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน อาหารร้านหนึ่งก็คือเหมือนจะเป็นร้านเห็ดนะ ก็เห็นเขาบอกว่าอร่อย ใครบอกไม่มีอ่ะ เดินมาเองดุมๆมาเองหิวข้าวกันมาก เอาจริงที่นี่เขาไม่คุยภาษาอังกฤษกันเลยทุกคน คือถ้าใครมาแบบกันเองที่ไม่ได้มากับทัวร์ต้องทำใจเรื่องคุยกับเขาไม่รู้เรื่องหน่อยนะ พยายามสื่อสารแล้วใช้ Google แล้วอะไรก็แล้วมันก็แบบไม่รู้เรื่องสุดท้ายแล้วเขาก็แนะนำเมนูเนี้ยทุกคน หม้อเชื้อราในกระทะแบคทีเรีย ทุกคนคิดว่าเราจะกินได้ไหมอะก็ลองดูนะว่ามันออกมาเป็นยังไง นี่ก็คือบรรยากาศร้านนะครับ อย่างแรกได้มาแล้วนะครับ หลังจากที่เราดูเมนูไม่รู้เรื่องแต่ว่าได้มาแบบน่ากินมาก มันเป็นเหมือนผัดไก่แล้วก็มีแบบเครื่องพริกอะไรเงี้ยสำหรับใครที่ชอบกินรสจัดๆอ่ะอันนี้แนะนำเลย เพราะว่าเมื่อกี้มาลองชิมแล้วนิดนึงอร่อยจริง แล้วเขาก็เหมือนให้น้ำฟรีมานะครับคนละแก้วตะกี้เขาถามว่า for free เขาก็อะไรนะอะไรนะ แค่คำว่าฟรีเขายังไม่เข้าใจเลยว่าแปลว่าอะไร อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย นี่อันนี้อะไรก็ไม่รู้คล้ายๆกันนะ แต่ว่าน่าจะไม่เผ็ด โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนหลังจากที่เราหิวโคตรๆแล้วก็สื่อสารยากมาก ถึงเวลาแล้วที่ได้กินนี่ได้ข้าวด้วย โอเค ไปกิน เรากินมาได้ครึ่งจานแล้วนะครับ สำหรับร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก คือมันเป็นที่แปลกก็คือเรากินอาหารแปลกบ้านใช่ไหม แต่ว่า สัมผัสแรกคือมันอร่อยอะ แล้วเครื่องเทศมันเยอะ เราได้กิน เม็ดหม่าล่าสดๆในผัดไก่อันเนี้ย แล้วก็มีเห็ดแปลกๆทุกอย่างเนี่ยแปลกมาก คือถ้าใครไม่รู้ว่าจะสั่งเมนูอะไรถ้ามาร้านนี้นะครับ ร้านเห็ดเนี่ย ก็สั่งแบบมอสได้นะ คือครั้งแรกกินแล้วมันประทับใจดี แต่ราคาอาจจะแรงนะครับสำหรับคนที่อยากมาเน้นอย่างประหยัดประหยัดเหมือนมอสเนี่ยมอสก็รู้สึกว่าราคามันแรงไปแต่ว่าอ่ะสักมื้อหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะเราเคยมาที่นี่ก็ลองดูจานนี้80หยวน400 เนาะ เออแพงทุกคนแพงโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรลองดูย่านเมืองเก่าในตรงนี้คือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกันแต่งหน้ากันแต่งหน้าแต่งชุดอะไรเงี้ยครับเช่าชุดได้เขามีร้านเช่าแล้วก็พร้อมแต่งหน้าให้ด้วยแต่ว่าไม่รู้ราคานะเท่าไหร่ทุกคนต้องมาถามกันเองนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยบรรยากาศสวยมาก แล้วหนาวมาก เอาจริงสวยจริงดูดิ สวยมากอ้าวมีลอยกระทงด้วยนี่ลอยกระทง ลอยกระทงเหมือนไทยเลย หนาวมากไปเดินไปตรงนู้นดีกว่า หนาว อุ้ยดอกไม้จริงนะเนี่ย เนี่ยดอกไม้จริง สวยมากดอกไม้จริง Hello morning ครับทุกคนวันนี้ก็ เช้าวันที่2นะครับของการอยู่ที่ลี่เจียงนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่ลี่เจียงกันก่อนในตัวเมืองนะครับที่เมื่อคืนนี้เราไปเดินเล่นมานะครับเราจะไปถ่ายรูปตอนกลางวันดูว่ามันสวยแค่ไหนแล้วก็บรรยากาศดีแค่ไหนเนาะไปงั้นเดี๋ยวนี้เราพาไปดูในเมืองลี่เจียงกันว่าจะสวยงามแค่ไหนตอนกลางวันนะครับ ไป นี่นะครับเราก็เดินมาเจอน้องหมาน่ารักมากที่ในตัวเมืองนี้ <laughs> ชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดี ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับบอกหน่อย ฮัลโหล <laughs> โอเคน้องเดินเล่นอ่ะไปเลยไปเลย ก็เดินเล่นไปครับ แล้วก็มาแวะซื้อน้ำกินเป็นร้านสวยเล็กๆร้านนี้ก็เป๊ปซี่กระป๋องละ4หยวน 4หยวนก็ประมาณ20บาท เอาจริงพอๆกับบ้านเราเลย เขาไม่ได้แช่เย็นนะ เขาใส่ตู้เย็นไว้แต่เขาไม่เสียบปลั๊กกันเลยนะแต่ละร้าน เป๊ปซี่ต้องเข้าแล้วนะเนี่ย เป๊ปซี่จีนเนี่ยต้องเข้าแล้วนะ เพราะว่า โฆษณาขนาดนี้คนดูประมาณ200คนนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ แล้วก็มาเจอน้องหมา ฮัลโหล หมาหรือสิงโตเนี่ย สิงโตหรือเปล่า สิงโตหรือเปล่าครับ น่ารักมาก น้องมีตุ๊กตา น้องมีตุ๊กตาของตัวเองด้วย สีม่วงๆอ่ะ ดูน้องจะไปหาเรื่องใครไม่รู้ ทุกคนครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปเมืองมรดกโลกที่ทางที่พักเขาแนะนำมานะครับ ว่า ขึ้นมาด้านบนนี้จะเห็นแบบเป็นหลังคาเมืองอะไรเงี้ย เหนื่อยมาก โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจุดชมวิวภูเขาสิงโตนะครับ ในเมืองลี่เจียงนะครับ ก็เดินเดินมาแบบตามที่ที่พักเขาแนะนำมานะครับ จริงๆแล้วใครมาลี่เจียงอ่ะ ก็คือ one day trip วันหนึ่งเนี่ยเดินเล่นในเมืองเนี่ย คือแบบฟินมาก เพราะอากาศดีมาก แล้วก็ ตัวเมืองก็สะอาดมากทุกคนสะอาดจริงๆ คือเป็นเมืองจีนที่สะอาดมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดชมวิว ไปดูหลังคาเมืองเก่าของโอทาวที่ลี่เจียงกันว่าจะสวยแค่ไหนหลังคาที่เป็นจีนๆอะไรเงี้ยครับ เห็นไหม เห็นลำไรลำไรตรงนั้น ค่าเข้าคนละ 35 หยวนนะ ไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไงครับ ไปซื้อตั๋วกันก่อน เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ 35 หยวนนี่ ก็ประมาณ 175 บาท เมื่อกี้2คน 350 กว่าบาท ก็ขึ้นมาดูเนาะว่าเป็นไง ทุกคน ตรงนี้คือ โอ้ my god อันนี้แค่เริ่มต้นจากของการจ่ายเงินเข้ามานะ แล้วก็จะเห็นหลังคาเรียงราย ไปไปดูด้านบนกันดีกว่าดีๆนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องน้ำที่จีนนะครับ ทุกคนห้องน้ำมันเป็นแบบ คอห่านอะ ตามที่เที่ยวมันก็ยังเป็นคอห่านอยู่นะ แต่บางที่มันก็เป็นชักโครกนะครับ แต่ที่เนี่ยเป็นคอห่าน แล้วแต่ที่เนาะ แต่เมื่อกี้เป็นคอห่าน โอเคครับทุกคน ไปต่อ ไปนี่กัน ทุกคนครับตรงเนี้ยมันจะเป็นวิวภูเขาหิมะมังกรหยกตรงเนี้ย โซนเนี้ยแต่ว่า ตอนเนี้ยเมฆมันบัง น้องแบบไม่ยอมเปิดให้เราเห็นเลยนะครับ จริงๆถ้าเราฟ้าเปิดเราจะมองเห็นยอดที่มันเป็นแบบหิมะน้อยๆอะไรเงี้ย โอเคนี่เราไปกันต่อเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็ มานั่งชิลๆบนปราสาทที่เรามา ภูเขาสิงโตนะครับก็ ตรงนี้บรรยากาศดีนั่งชมวิวนั่งพักสัก ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็ได้อะใครพอมีเวลาก็ชั่วโมงหนึ่งตรงนี้ข้างหลังเรานะครับจะเป็นวิวภูเขาหิมะมังกรหยกที่มีหิมะปกคลุมอยู่ แต่ว่าฟ้ามันปิด เหมือนมันจะเริ่มเปิดเล็กน้อย ขี้อายหน่อยนะวันนี้ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วิวเมืองลี่เจียงข้างล่างนะครับเราจะไปดูข้างล่างกันว่าสวยงามแค่ไหนไปตามมาครับ แล้วเราก็มาถึงนะครับจุดชมวิวที่มองเห็นแบบโล่งๆเมืองมรดกโลกลี่เจียงนะครับเอาจริงสมชื่อสมราคาจริงๆสวยมาก feel เหมือนเราดูหนังกังฟูอะไรสักอย่างหนึ่งเลยที่มันวิ่งกันบนหลังคา feel นั้นเลย เดี๋ยวเราลองมาส่องไหมมาส่องดูว่าจะเห็นอะไรแค่ไหน โอ้โห เห็นคนตากผ้า นี่ทุกคนเราส่องกล้องไปเห็นคนเดินอยู่ตรงดูนะทุกคน มันจะมีธงแดงๆอยู่ตรงนู้นแถวๆเนี้ยเราจะมาดูว่าจะเห็นอะไรบ้างไปดูกัน ดูดิ ดูดิ เห็นปะ Amazing มาก เจอร้านแตงโมเห็นว่าน่ากินไปดูกัน How much? 10 10 อ๋อ
没得床拖出来，我床在上面，
เอ๊ะ
我的头。
ทุกคนเรามากินแตงโมจีนกันว่าจะหวานไหม มาชิมกันดีกว่า แตงโมไทยปะวะ ทำไมเหมือน ถ้วยละ50 บาท10 หยวน แพงไหม ก็แอบแพงนะ เพราะว่าบ้านเราถ้วยนี้ก็ประมาณ30 บาท ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเที่ยวต่อนะครับในภาคบ่ายนะครับมีภาคเช้าภาคบ่ายด้วยเมื่อกี้เดินผ่านโรงแรมก็เลยทำการเปลี่ยนชุดไป1แมตช์ เชื่อว่าหลายคนก็ต้องเป็นนะครับมาเที่ยวก็ต้องเปลี่ยนชุด วิถีไอดอลเนาะต้องมีคอนเทนต์เปลี่ยนชุด มาเที่ยวครั้งหนึ่งลงรูปได้ประมาณ2ปีทุกคน ปางั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อที่สระน้ำมังกรดำ Black Dragon Pool Park จะไปดูว่าวิวเนี่ยบรรยากาศตรงนั้นสวยมากแค่ไหนเดินไปประมาณ1กิโล 1กิโลไม่ไกลนะถือว่าดีเพราะอากาศเราเย็นเดินได้ชิวๆทั้งวันวันนี้ไปครับไปเจอกัน บรรยากาศสวยมากอ้าวมีน้องด้วย Hello ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาสั่ง KFC กินนะแต่ว่าพูดกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็ก้มไปทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ประมาณ5นาทีแล้วเตรียมจะจ่ายเงินในรีเพย์เนี่ย เขาก็พยายามทำให้เรานะน่ารักมากนี่หมด เซตนี้ทุกคน39หยวนนี่ มีไก่ย่างไก่ทอดก็ตกประมาณ200 201 บาทเมื่อกี้มันขึ้นในแอป เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ กับการสั่งงงๆ ทุกคนครับเราก็ได้ KFC มากินแล้วนี่หน้าตา KFC ของที่จีนก็จะเป็นประมาณนี้
แล้วเขาก็ไม่มีช้อนกับส้อมให้นะครับ
ไม่มีช้อนส้อมนะมีถุงมือ
มือเปิดล้วนๆ
เป็นการสั่งแบบงงๆนะเมื่อกี้นี้แต่ก็ถือว่ารอดตายมาได้กิน อ๋อมันไก่ย่างนี่ มีไก่ย่างแล้วก็มีไก่ทอด อันนี้ไก่ย่างไปก่อน นี่ นี่ ไก่ร้อนอยู่ดี รอดตายแล้วมื้อหนึ่ง <laughs> มาครับไปกินก่อนนะ วันนี้นั่งชิวนะครับนั่งกิน KFC มาเสร็จแล้ว เสียงร้องให้ได้ยินบ่ ไปกันต่อทางนู้น ครับตอนนี้เราก็เข้ามาในสวนมังกรดำแล้ว ดูน้ำตก แรงมากเอาจริงบรรยากาศที่นี่ดีมาก เสียค่าเข้าคนละ50หยวนนะเมื่อกี้มังกรดำ สวยมากบรรยากาศดีมากน้ำใสจังอะ เฮ้ยเดี๋ยวใสจนเห็นอะไรเนี่ยเขาสร้างอะไรไว้เนี่ย เอ้าไม่มีน้ำผุดขึ้นมาด้วยเนี่ย นี่ก็จะเป็น อันแรกอาจจะเป็นภูเขาหิมะมังกรหยกนะทุกคนแต่ว่าฟ้าปิด มองไม่เห็นเลย แต่ว่าตรงนี้วิวสวย โอเคเดี๋ยวนี้เราไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าว่าวิวออกมาจะสวยแค่ไหนทุกคนไปดูกันครับ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่เดินเล่นในสวนสระมังกรดำนะครับ บรรยากาศดีมาก ถือว่าคุ้มมากกับการที่มาเดินที่นี่นะครับ เพราะว่า มาเดินประมาณ 3 โมงเย็นของที่นี่ก็คือแดดไม่มีแรงๆเท่าไหร่แล้ว แล้วก็เดินถ่ายรูปเล่นสวยมากน้ำก็เป็นสีฟ้า แล้วก็แบบมุมถ่ายรูปเยอะมาก อ่ะเราไปเดินถ่ายรูปกันต่อครับ ทุกคนบรรยากาศดีมากตอนนี้อยู่ท่ามกลางสระมังกรดำ นี่เราจะมาดูวิวหิมะมังกรหยกกัน ไอ้ตรงเนี้ยมันคือภูเขาหิมะมังกรหยกที่มีเมฆฟุยๆอยู่ตรงนั้นอ่ะมันปิดอยู่ ซึ่งถ้ามันเปิดอ่ะ มันจะอารมณ์เหมือนแบบภูเขาไฟฟูจิที่มีแบบ หิมะอยู่ปกคลุมอยู่บนยอดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยมันปิดอยู่ ก็ อ่ะก็สวยไปอีกแบบนึง เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเล่นกันมุมนี้ดีกว่า ดูออกมาสวยแค่ไหน ตอนนี้เราก็เดินมาจุดที่เราเห็นตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ ว่ามีใบแดงๆนั่นก็คือใบเมเปิลนั่นเองต้นเมเปิลนะครับ ตอนนี้ใบกำลังเปลี่ยนสีแล้ว จากเขียวๆก็กลายเป็นสีแดงแล้วเห็นปะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ทุกคนก็มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดง ดูน่านั่งเล่นมาก โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันดอกกับใบเมเปิลดีกว่านะครับ ทุกคนครับหลังจากที่ไปเที่ยวมาวันนี้ one day trip ที่ลี่เจียง คืนนี้ก็ตื่นมาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกัน งั้นเดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินกันอีกค่ำคืนหนึ่งที่ลี่เจียงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะต้องไป แชงกรีล่ากันนะครับ ไปดูกัน ทุกคนครับเมื่อกี้เราก็ซื้อผลไม้มากล่องละ 10 หยวน มีองุ่นที่บ้านเราขายแพงมากแต่ที่นี่10 หยวนเมื่อกี้ถูกไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่ากล่องละ 50 บาทได้เยอะมาก องุ่น 50 บาท ฮัลโหลทุกคนครับวันนี้เราก็มากินอาหารค่ำกันแล้วเราได้ร้านแล้วนะครับ ชื่อร้านว่า Yunnan Flavor นะครับอารมณ์เหมือนแบบ ต้นตำรับแห่งยูนานอะไรประมาณเนี้ย ก็คือ สั่งมาแบบน่ากินมากมื้อนี้ เพราะว่าอะไรรู้ปะเรามีรูป ให้ชี้นี่สั่งง่ายเลยวันนี้ สั่งง่ายมาก แล้วก็ชี้ชี้ชี้ มื้อนี้ก็
แล้วตรงปกด้วยนะ
แล้วตรงปกมากทุกคนได้เยอะมากแล้วกินกัน2คนคิดดู มื้อนี้ก็ประมาณ140หยวนเนาะตกไทยก็ประมาณเกือบ700บาท คุ้มมากกับการกินสามอย่างนี้แล้วก็ข้าวอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราลองกินรสชาติดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้รสเหมือนพริกทอดอ่ะ นี่หมูมันตักไปแล้ว อร่อยมากหมูสามชั้น โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันครับ ตอนนี้ก็กินได้ประมาณ 80% 90% แล้วกัน เพราะว่ามันกินไม่ไหวจริงๆ มันอิ่มมาก แต่ก็ หมาไปเยอะมาก นี่ครับทุกคนเราจะลองชิม ส้มโอ มันแห้งดี texture ดี แต่ว่ารสชาติไม่ได้หวานเท่ากับ ทับทิมสยามเนาะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อนิดหน่อย ไป เชียงใหม่ปะเนี่ย ไม่สวยว่ะตรงนี้ โรงแรมไม่โรงแรมปะ ขนมนี่ขนมน่ากินมาก หอมอ่ะ
เอาไหม
เออเอา นี่ได้กินแล้ว แล้วมันกินไส้กุหลาบทุกคน เห็นไหม มันใบกุหลาบอยู่ข้างใน
ลิ้นชี
ดีลี่เจีย
เออ
อ๋อ16ประมาณ2 4 6 80ลูกละ3 บาทอ่ะเดี๋ยวไปลองกัน เนี่ยน้องเอาขนมให้น้องหมากิน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เราเจอน้องหมาแฝดนะทุกคน น่ารักมาก โอ้ทำไมน้องหมาเยอะจังเมืองนี้ น้องกระดิกหางด้วยดูดิ น่ารักมาก โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับที่พักของเราคืนนี้ก็ล่ำลาไปที่เมืองลี่เจียงนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวในตัวเมืองโอเช้าลี่เจียงนะครับที่วันนี้ไปเที่ยวมาเป็นเมืองน่ารักมากเลยนะอากาศดีบรรยากาศดีผู้คนน่ารัก ถึงจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้กันแต่เราก็พยายามใช้ภาษาใบ้นะทุกคน แล้วก็เป็นเมืองเหมาะกับคู่รักจริงนะคือโรแมนติกมากแล้วก็เดินเล่นเดินกินมีอาหารมีวิวถ่ายรูปมีอะไรครบเลยแล้วก็มีหมาด้วยหมาเยอะมากจากที่คลิปที่มาถ่ายกันหมาเยอะมากแล้วคือหมามีแต่แบบหมาผู้ดีพันธุ์ดีๆอ่ะงั้นก็เดี๋ยวขอจบคลิปการอยู่ที่ลี่เจียง โอชาววันนี้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปแชงกรีล่ากันนะครับไป แต่เช้าเลย6 โมงเช้าก็ไปตามมาดูที่คลิปหน้านะครับ ทุกคนโอเควันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย